สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเปลี่ยนทนายไม่ทันแล้ว เพราะว่าไปดูคนหนึ่ง ปกตินะผมไม่ดูฝ่ายตรงข้าม ไปดูแอดสอดมา มีใครคนหนึ่งน่ะบอกว่าเจ้าจงเปลี่ยนทนายก่อนที่จะวิเคราะห์ ว่านกฮูกพูดถึงใคร ทนายใคร ถ้าพูดถึงว่าเขาอยู่ฝ่ายไหนชัดเจน แน่นอนว่าเขาน่ะอยู่ฝ่ายแม่น้องเต็มๆ แต่ถ้าเราดูย้อนไปวันที่นกฮูก เบิกความกับเมียเสร็จก่อนขึ้น หน้าขาวน่ะบอกว่าที่เด็ดที่เด็ดมาแล้ว เลื่อนมาสองสามครั้ง พอได้ขึ้นมันอยู่บ้าน เขาเรียกว่านั่งเทียนว่าขึ้นละ พยานสุดยอด ตายแน่ปิดฝาโลงแน่ ซึ่งแน่นอนตอนลงจากศาลใหม่ๆ ไม่มีใครกล้าพูด แต่อาการมันออกเลยวันนั้นน่ะ ถ้าจำได้ จำได้คือวันนั้นหน้าขาวไม่ไลฟ์สด ทั้งเช้าและกลางคืน มีข่าวแว่วๆ ไม่รู้ว่าใครน็อกใคร ผ่านมาสักวันก็คันปากอยากพูดว่าเปลี่ยนทนายเลย ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ น่าจะเป็นผลจากการเบิกความในศาลวันนั้น แน่นอน ผลน่ะค่อนข้างจะประเมินได้ ทนายบอกว่าเราได้ประโยชน์ ป้าแตนก็ยิ้ม ชัยพลก็ยิ้ม แต่ฝ่ายตรงข้ามนั้น บอกพอเราก้มหน้านิดนึง บอกว่าเราหน้าเศร้า แต่โดยรวมแล้วน่ะ เรายิ้ม ตอนนั้นน่ะยังไม่ชัดเจนนะว่าเราได้ประโยชน์จริงไหม หรือว่าท่านทนายน่ะพูดเอาทรงไว้ก่อน แต่หลังๆมาพอถึงอาการแป้งไม่ไลฟ์แสดงว่ากระทบกระเทือนอย่างหนัก แม้ฝ่ายโน้นจะทำทีตีกรองร้องฉิ่งก็ตาม อาการออกมา มาถึงวันนี้ ยิ่งมีคำว่ายกฟ้อง ยิ่งมีอีก เขาน่ะบอกว่าจะลงคลิปเมื่อ สองสาม วันก่อนแล้ว แต่ไม่รู้คิดยังไง แต่วันนี้น่ะคงอัดอั้น ทีนี้น่ะเรามาวิเคราะห์ว่าคนนี้ บอกให้ใครเปลี่ยนทนาย นกฮูกรู้ว่าตัวเองน่ะหลงทาง มีทนายบางคนเอาตัวเองกลับมาสู่ทางไม่ได้ ทำให้ใจเสียเลย ไม่ค่อยพูดกันเลย คนรอฟังข่าวจะโทษพยานว่าพูดทำไม แต่คนน่ะเขาพูดเขาคิดยังไง แล้วทนายทำไมไม่ช่วยผม สามารถดึงผมกลับสู่เฟรมได้ ทนายถามติงสามารถดึงกลับมาได้ แต่คิดว่าทนายไม่สามารถดึงเขากลับมาได้ เจ้าจงเปลี่ยนทนาย ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube โจปกรณ์ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เมื่อลุงเขาตัดเยื่อใยตัดสวาททุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้ว ผมก็จะขอพูดถึงพฤติกรรม ขอย้อนกลับไปในส่วนของตาดาวอังคาร ที่เขาออกมาพูดเมื่อวานนี้ ก่อนที่เขาจะออกมาพูดนั้น น่าจะเป็นในความรู้สึกมีความรู้สึกอะไรหรือเปล่า โกรธแค้น เคืองใจ ไม่พอใจสิ่งใดหรือไม่ ประเด็นก็คือครั้งแรกออกมาพูดคลุมเครือ ในลักษณะว่ารักลูกเท่ากันหมด คนนั้นก็เป็นคนดี คนนี้ก็เป็นคนดี ตบท้ายด้วย ลุงกับป้าก็เป็นคนดี แต่ตาน่ะไม่เข้าข้างคนผิด นี่คือประเด็นที่หนึ่ง บางคนไปพิมพ์ถามว่า แปลว่าลุงเป็นคนผิดหรือไม่ ป้าเป็นคนผิดหรือไม่ พอเป็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บ ก็มาขึ้นไลฟ์ต่อ ชี้แจงว่าไม่ใช่ ไม่ได้หมายถึงว่าลุงกับป้าเป็นคนผิด แต่ถ้าหลักฐานต่างๆนานา มันมัดตัวลุงกับป้า อันนี้ก็ต้องยอมรับนะ อ้าว หมายความว่ายังไงอะ ถ้าไม่ใช่คนผิด มันจะมีหลักฐานอะไรมัดตัว หลักฐานนั้นเป็นหลักฐานเตรียม ใช่ไหม หลักฐานเท็จ ใช่ไหม ตาเท่า หมายความว่ารู้มาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมว่ามันมีการเตรียมกัน เอาหลักฐานมามัดสองคนนี้ ให้เข้าไปอยู่ข้างใน ให้ได้ใช่ไหม เป็นพ่อภาษาอะไร เป็นพ่อแบบไหน ถึงตอบคำถามแบบนี้ ประเด็นก็คือ คุณเป็นพ่อภาษาอะไร ตอบแบบนี้ โดนอีก มาตอบดราม่าต่ออีก ในกรณีที่ว่าลุงกับป้าเป็นคนดี รักชาวบ้าน รักคนทั่วไป คลิปนี้แหละ ผมฟังแล้วเจ็บจี๊ด เจ็บปวดมาก อยากจะด่ามาก วันนี้น่ะ ขออีกชุด ปมเรื่องเป็นคนรักชาวบ้าน มีอะไรก็ช่วยเหลือ แต่ไม่ค่อยรักครอบครัว ไม่ค่อยช่วยเหลือครอบครัว หรือช่วยครอบครัวอะไรไม่ได้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึงการเก็บทรงของฝ่ายตรงข้าม ทำไมถึงอยากพูด ดูแล้วมันรุนแรงขึ้น การกระทำประชดประชันกัน โอกาสแฉกันมีสูง การเก็บทรงไม่อยู่คือ เผลอพูดออกมาในสิ่งที่ตัวเองกังวลใจ ในการเก็บทรงนี้ ผมคิดว่าในฝ่ายนั้น คนนั้นเขาเริ่มระวังตัว ปกติถ้าดูลุงเมื่อวาน ชัยพลเมื่อเช้านี้ เหมือนชัยพลจะพูดลึกๆลงไปว่า ความจริงหน้าขาวไม่ถูกกันกับคนนั้น แต่ทำท่าว่าไปโน่นไปนี่ ความจริงน่ะเขาอยู่ในกลุ่มของเขากลุ่มลูกหลานเขาแต่ดูแล้วคือหน้าขาวไม่ได้อยู่ในกลุ่มของเขา แต่ทำท่าเหมือนถูกกับเขา สังเกตจากการไปศาลก็ได้ แต่ตัวนี้น่ะไม่ใช่การเก็บทรงแต่เป็นการเก็บอาการเผย ไม่ให้เลวร้ายมาถึงตัวเอง ไม่เปิดเผยเรื่องที่อยู่บนศาลให้ฟังหน้าขาวน่ะไม่มีอะไรเป็นความลับของมันเพราะฉะนั้น หัวข้อการเก็บทรงอยู่ที่ว่าน่ะเมื่อพยานสองปากสุดท้ายเบิกความไป มีคนหนึ่งต้องไปยืนยันให้กับศาลว่า ทำไมให้การในศาลครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองไม่เหมือนกันศาลจะให้เลือกหนึ่งอันว่าจะเบิกความว่าอย่างไร ฟังที่พี่นิทัศน์มายืนยันว่า แปดนาฬิกาสามสิบนาทีพอเรื่องอีกฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์เยอะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งประมาณว่ารู้สึกกระสับกระส่ายแต่ไม่เยอะ มาที่พ่อลูก ดูอาการแล้วเป็นไปตามเนื้อผ้าคุณตานั้น เห็นวันนี้ถ่ายรูป เงินส่งมาจากคุณป้าเหรอ ทำศาลหลักบ้าน ความจริงน่ะถ้ามองเฉยๆ คนส่งเงินมาแล้วถ่ายรูปแต่รู้สึกว่าทั้งสองคนน่ะพ่อลูก ช่วงหลังที่ชัยพลออกมาลุยพูดได้ดีโดยเฉพาะเรื่องประวัติตัวเองเขาพยายามใส่ร้ายอยู่ตลอดเวลา พอมาอธิบายละเอียดน่ะแล้วทำให้คนเห็นใจขึ้นเยอะ นั่นแหละแบบที่คุณประกรณ์ พูดว่าแบบบ้านๆพูดเหมือนแบบไม่ได้เติมแต่งพูดว่ามันไม่มีเรื่องพิสดารเรื่องธรรมดาความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ผมก็จะมาฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่ดาวอังคารในช่วงที่คดีน้องดาวอังคารหายใหม่ๆทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ไปตรวจค้นที่ทุ่งนาของบักหน้าขาวหรือบักแป้งดาวอังคารผมแค่อยากทราบหลายๆคนก็อยากทราบเช่นเดียวกันเลยตั้งคำถามนี้แต่ไม่จำเป็นที่เจ้าหน้าที่ดาวอังคารมาตอบผมก็ได้แค่ตอบสังคมให้ได้ก็พอทำไมช่วงที่เกิดเหตุใหม่ๆทำไมไม่เคยคิดเลยเหรอไม่เคยเข้าไปตรวจค้นที่ทุ่งนานี้เลย มันก็เป็นประเด็นหลายๆอย่าง สงสัยมากมายหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทำไมต้องมุ่งเป้าไปที่พ่อพระเอก ทำไมไม่ไปค้นที่ทุ่งนาบ้าง ในช่วงที่เกิดเหตุใหม่ๆในช่วงที่น้องหายใหม่ๆ แล้วช่วงที่ทุ่งนาตรงนั้นอยู่ใกล้ภูเขา อยู่ไกลผู้คน ทำให้ผู้คนเห็นอะไรได้ยาก ผมแค่สงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่ดาวอังคารทำไมไม่ไปตรวจค้นแค่นั้นเอง ออกมาตอบพวกเราหน่อยพฤติกรรมต่างๆช่วงนั้นหรือว่ามันอาจ ไม่ออกอาการท่านเลยไม่ตรวจค้นตรวจสอบที่ทุ่งนา แต่ท่านกลับเลือกที่จะมุ่งเป้าไปที่พ่อพระเอกไทม์ไลน์ของแป้งมากมายเลยที่มีข้อพิรุธข้อสงสัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ไม่ว่าจะเป็นแหวน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่ใส่ลง เฟซบุ๊ก ไม่ว่าจะเป็นถุงมือไม่ว่าจะเป็นอะไรมากมายแรงจูงใจปัญหาภายในครอบครัวมีข้อสงสัยอีกมากมายผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ไปตรวจค้น ที่ทุ่งนามัน มันไปปกติยังไงมันไปซื้อหนูวันเสาร์ แต่วันที่เกิดเหตุแต่ทำไมมันไปวันจันทร์ปกติ มันไม่เคยเอาน้าคนเล็กไปพวกท่านไม่เคยสงสัยกันบ้างเลยหรือ